บุคคลประกอบไม่ได้เพราะข้อเท็จจริงตามรายงานไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ได้จากการสืบพยานอ๋อคือหมายถึงว่าได้ข้อเท็จจริงจากรายงานปุ๊บเนี่ยต้องสืบพยานถ้าไม่สืบพยานจะไปเอามาฟังเป็นพยานหลักฐานไม่ได้ อ๋อ การที่ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษรับฟังรายงานข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเยาวชน แล้วเชื่อว่าเป็นกรรมเดียวจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายเออนะฮะก็พูดง่ายๆรายงานข้อเท็จจริง จากสถานพินิจ ไม่ใช่พยานหลักฐานนะนะถ้าศาลคิดว่าจะเชื่อตามนั้นอย่างเดียวไม่ได้ต้องสืบพยานด้วยนะครับสืบพยานประกอบนะครับอันนี้ก็ เป็นคำพิพากษาที่น่าน่าสนใจ นะครับนะเป็นฎีกาใหม่ล่าสุด นะครับนะก็นำมาเล่าสู่กันฟัง นะครับนะก็หวังว่าพี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์ นะนะครับ วันนี้นะครับมาเช็คเสียงอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับนะครับมาเช็คนะฮะฝ่ายรัฐบาลมีสามร้อยยี่สิบเอ็ดเสียงฝ่ายค้านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเสียง พรรคที่มีเสียงมากที่สุดก็คือพรรคประชาชนหนึ่งร้อยสี่สิบสามพรรคเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับนะเดี๋ยวก็ดูนะครับว่า วันนี้จะเป็นยังไงไม่ต้องไปลุ้นนะไม่มีอะไรต้องลุ้นนะ อ่านะฮะ มีอะไรบ้างครับอะไรที่มีประโยชน์นะครับอืมนะนะครับมีประโยชน์นะฮะ เออนะครับนะมีประโยชน์นะครับ นายกถามว่าพรรคประชาชนสมัยหน้า จะร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลกับใครพูดให้ชัดในวันนี้ นะครับจะพูดทำไมครับยังไม่ต้องหรอกครับผมว่าพรรคประชาชนยังไม่ต้องร่วมรัฐบาลกับใครแล้ว นะครับสมัยหน้าปีเจ็ดสิบนะครับ ดูผลการเลือกตั้งก่อนถ้ามันได้เกินครึ่งเกินสองร้อยห้าสิบก็ตั้งรัฐบาลพรรคเดียว ไม่จำเป็นจะต้องไปผูกมัดตัวเองนะครับพรรคประชาชนนะ นะครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะอืม เออกฎหมายใหม่ห้ามตีเด็กห้ามด้อยค่า นะครับนะนะครับกฎหมายใหม่นะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายแพ่ง นะครับใครมีลูกมีเต้าฟังอาจารย์เดนะเขาออกกฎหมายแก้กฎหมายแพ่งมาแล้วห้ามตีเด็กห้ามด้อยค่าห้ามห้ามทารุณกรรมทำร้ายจิตใจ ลูกของเรานะ มีสิทธิ์สั่งสอนได้นะครับนะครับนะมีผลใช้บังคับแล้วนะครับนะนะครับวันนี้นะฮะ นะครับนะ ราชกิจาประกาศแล้วนะครับ นะแก้กฎหมายแพ่งฉบับที่ยี่สิบห้า นะครับมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวงเล็บสองที่กำหนดให้ผู้ใช้อำนาจปกครองมีสิทธิ์ทำโทษบุตร เพื่อว่ากล่าวสั่งสอนหรือปรับพฤติกรรม โดย ต้องไม่ทำทารุณกรรมหรือทำร้ายด้วยความรุนแรงต่อร่างกายหรือจิตใจหรือกระทำโดยไม่ชอบเพราะนั้นนับวันนี้เป็นต้นไปใครเป็นพ่อแม่นะครับฟังจารย์เดนะ คุณไปตบตีลูกอะไรที่รุนแรงเกินไปนะจับขังจับอะไรต่างๆนี่มีความผิดนะ มีความผิดนะครับเพราะนั้นก็ต้องระวังนะ ครูไปตีเด็กก็ผิดกฎหมายพ่อแม่ตีลูกก็ผิดกฎหมายนะครับเดี๋ยวนี้นะต้องระวังนะครับนะสั่งสอนลูกได้เอาพอสมควร เนี่ยนะประกาศในราชกิจจาวันที่ยี่สิบห้ามีนาหกแปด นะครับนะ ในวันที่ยี่สิบห้านะวันนี้เท่าไหร่ยี่สิบหกใช่ไหมอืมนะครับ เออเพราะนั้นนับแต่วันนี้ไปก็บางคนก็บอกว่านะมีลูกก็ต้องเรียกว่าลูกบังเกิดเกล้าบางคนก็บอกว่าลูกเทวดานะครับก็คือหมายถึงว่า <laughs> มีลูกก็อาจจะต้องพนมมือแล้วไปตบไปตีไปอะไรไปตบบ้องหูไปทำร้ายจิตใจจับมัดขังเขิงอะไรไม่ได้แล้วครับผิดกฎหมายแล้วนะครับเออนะฮะนะนะครับนะพอผิดกฎหมายปุ๊บ นะผิดกฎหมายแพ่งกฎหมายบอกแล้วอบรมสั่งสอนได้ทุบตีไม่ได้เอาไปขังไปมัดไปอะไรไม่ได้ นะครับนับแต่นี้ถ้าเกิดพ่อแม่คนไหนทำร้ายร่างกายเด็กก็เป็นไงก็จะต้องมีพวกนักร้อง นะมันเรามีนักร้องเยอะอินฟลูเอนเซอร์แต่ไม่หมดก็จะพาไปแจ้งความจับพ่อแม่ นะครับพ่อแม่ก็ต้องติดคุกติดตารางข้อหาทำร้ายร่างกายพยายามฆ่าอะไรว่าไป นะครับต่อไปใครเป็นพ่อเป็นแม่ก็คงไม่อยากจะมีลูกกันแล้วมั้งนะเพราะว่ากฎหมายลงไปในแนวนี้เสรีภาพมันเยอะ อืมนะครับ รักชนกชำแหละแก๊งคอลเซ็นเตอร์รัฐบาลแก้ปัญหาล่าช้าคอร์รัปชันฝังรากสัมพันธ์เครือข่ายกัมพูชาทุนไทยจับมือหลอกประชาชนนายกชี้แก้ปัญหาลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมเร่งรัดร่างพรกนะครับเนี่ยไอ้ปราบมิจฉาชีพ ผมชอบคุณรักชนกนะครับที่ทวงถามว่า พระราชกำหนด ที่จะป้องกันปราบปรามมิจฉาชีพที่หลอกเงินตามธนาคารแล้วก็มือถือเนี่ยเมื่อไหร่จะออก คุณรักชนกบอกว่ารัฐบาลได้อุ้มหายไปแล้ว เมื่อไหร่จะพระราชกำหนดที่จะให้ธนาคารรับผิด นะธนาคารกับมือถือรับผิดในกรณีที่มิจฉาชีพหลอกเงินจากมือถือเราเนี่ย นะนะครับ นะโดนอุ้มหายไปแล้วอันนี้เป็นกฎหมายสำคัญแต่รัฐบาลยังไม่กล้าออกเพราะเกรงใจนายทุน อ่า นะครับ เพราะเกรงใจนายทุนหรือเปล่า นะครับเออ เออเข้าใจไหมเกรงใจนายทุนหรือเปล่าครับ นะครับไม่กล้าออกกฎหมายมาว่าในกรณีโดนมิจฉาชีพ ดูดเงินออกจากบัญชีเนี่ย มันจะต้องมีกฎหมายออกมาให้ธนาคาร นะ มีกฎหมาย ให้ธนาคารและมือถือรับผิดเนี่ยยังไม่ออกเลยครับ นะคุณรักชนกบอกรัฐบาลอุ้มหายหรือเปล่าครับ เออนะฮะอันนี้ก็ เล่าให้พี่น้องประชาชนได้ฟังได้ทราบกันอืม อืม อืม นะครับนะก็ให้ความรู้กันนะเออนะฮะ อืม อืม นะครับว่ากันไปนะครับแต่มีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราก็ดูนะ เออมีอะไรบ้างครับฟังพี่เดแล้วสบายใจนะครับนะครับก็ให้ความรู้นะความรุนแรงไม่เคยส่งผลดีกับใครถูกต้องครับ อ่านะครับอืมนะครับนะอ่านะฮะ อืม ตีลูกไม่ได้ลูกเทวดาหรือครับพี่เดสมัยลูกเด็กๆปลูกต้นมะยมเอาไว้ตีลูก อ่าวิเคราะห์ข่าวทนายดังภูเก็ตหน่อยอันนี้พูดไปแล้วนะครับ นะครับทนายดังภูเก็ตเนี่ยพูดไปแล้วนะครับ เออนะฮะอืม นะครับพูดไปแล้วนะครับ นะครับว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเขาทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแต่ที่แน่ๆที่เขาได้แน่คือเขาดัง อืมนะครับอืมเขาดัง นะครับเดี๋ยวสักครู่นะอืมอืมใครมากดอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวดูอืม สักครู่นะฮะอืม อืม
ก็เพราะรักคำเดียวที่ทำให้ใจของฉันมันพัง
ฮัลโหล
ค่ะ
ไอ้ใครมากดอะไรมันขึ้นอะไรเนี่ย แจ้งเตือนค้นหา iPhone ของฉันอะไรนะใครไปกดอะไรอ่ะมันขึ้นตลอดเนี่ย
ไม่มีนะคะอาจารย์
เออลองดูสิมันขึ้นตลอดเลยเพราะอะไรมิจฉาชีพป่ะ
เดี๋ยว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 ถ้าหนูเดี๋ยวหนูถึงออฟฟิศเดี๋ยวหนูเข้าไปดูให้นะคะ
อ่ะมาเธอดูก่อนนะ
อันนี้มันอันนี้มันเตือนในไหนคะ
เอ่อทาง Facebook อ่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวหนูดูให้
อืม เนี่ยครับอยู่ดีๆก็มาขึ้นอะไรกันเลยนะอืม อืม นะครับอะไรจะอะไรก็ไม่รู้วันๆเยอะแยะเหลือเกินนะฮะ อ่าอืม อ่ะ นะครับสู้พี่เดชาไม่ได้ไม่มีหลายเมียไม่มีหลายใจขอบคุณมากครับ นะครับอ้าวนะเอ่อเสียงหายนะครับ อ่ะอะไรมันทำไมมันอะไรมันเยอะแยะนะ นะครับอืม เอ่อเออเหลือเสียงหายเลยเอ๊ะทำไมมันอะไรมันเยอะ <laughs> เลยเออแปลกนะอะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็อะไรเนี่ยอืม อืมวันนี้รู้สึกอะไรอะไรมันวุ่นวายหมดนะ เดี๋ยวสักครู่นะอืม อืม อืมอะไรอะไรวุ่นวายหมดนะ นะครับนะ เสียงหายเนี่ยอันนี้เสียงมายังดูดิอืม เลยอ๋อ หรือเอาเอาแค่นี้ก่อนนะไอไอเสียงหายนี่พอก่อนแล้วรู้สึกมันปัญหามันเยอะพอก่อนอันไหนปัญหาเยอะก็เลือกอ่า นะเลิกไปอ่ะอ่ะนะแพลตฟอร์มอื่นๆ อืม อะไรของมันนะ อืม อืมเลิกไปเอาเหลือทาง TikTok นะครับเอาเหลือทาง TikTok อย่างเดียวนะครับนะครับเพราะว่าทางอื่นนั่นก็เสียงหายบ้างไอ้นู่นไอ้นี่มาบ้าง อ่าอ๋อในบ้านฟ้าก็เสียงหายอ๋อเสียงหายนะเออแปลกนะอืมเอาเหลือ TikTok อย่างเดียวแล้วกัน นะเอออะไรของมันมะอืม นะครับ นี่เขาเขียนอะไร อืม นะครับมาทางนี้ก็ได้โอเคนะนะครับเนี่ยนะฮะเรามีสามแพลตฟอร์มนะครับเนี่ยเสียงหายด้วยอะไรด้วยนะ อืม ช่วงนี้มีแต่คดีชู้ฟ้องหย่าแบ่งทรัพย์สินอ๋อเยอะไปหมดนะ อืมทำไมมีแต่เรื่องพวกนี้นะ เรื่องชู้เรื่องอะไรต่างๆนะครับ นะฮะอืม ท่านครับคำว่ากี้กี้มันแรงตรงไหนครับคือกี้กี้เนี่ยมันเป็นการเรียกไอ้พวกลูกสมุนพวกขี้ข้าอะไรพวกเนี้ย นะเหมือนอย่างอภิปรายไม่ไว้วางใจเขาก็มองว่าไอ้พวกที่มาประท้วงฝ่ายค้านเนี่ย ก็คือเป็นพวกที่เป็นลูกสมุนลูกกระจอกอะนะมีแบบเหมือนรับจ้างมาประท้วงอะไรทำนองนั้นเขาเขาเขาหมายอย่างนั้นอ่าพวกกระจอกแล้วกันพูดง่าย เมื่อวานเจออาจารย์ที่ศาลมินครับจะไปทักไม่กล้าทักได้เลยครับคุณติ่งครับ นะครับมาฟังอาจารย์ดีกว่าฟังข่าวทีวีใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความอะไรก็ถามได้นครศรีธรรมราชเสียงชัดนะเมื่อเช้านี้อะไรตาอะไรมันเพี้ยนไปหมดเลยถามได้เลยนะครับถ้ารถอุบัติเหตุแล้วเขายึดไปเขาบอกจะทำ ค่าใช้จ่ายแต่เขาไม่ติดต่อมามีปัญหาอะไรไหมครับนะครับแล้วก็ต้องต้องฟ้องร้องอะไรกันนะเดี๋ยวสักครู่นะ อืม นะครับเดี๋ยวสักครู่นะ ต้องทำหาอะไรกันเนี่ยมีเนี่ยที่วันนี้มันอะไรเสียงหายหมดเลย อืมเสียงหายยังหายไหมครับ เลย มาแล้วนะโอ้ มาแล้วนะโอ้ยมันวุ่นไปหมดเลยวันนี้นะทำไมมันเกิดอะไรขึ้นนะ นะครับนะนะฮะ ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะ นะครับวันนี้ก็ยุ่งนะทั้งเสียงหายทั้งอะไรต่างๆเยอะแยะ มาแล้วครับ ช่วงนี้ปกติแล้วครับอ่าโอเคนะก็ทนทนดูกันไปฮะ เดี๋ยวจะปัญหาเยอะก็เลิก ดูจากมาเลเซีย นะครับขาดขาดให้หายนะครับ นะครับก็พยายามทำทุกอย่างนะครับ เออเหมือนกันทุกช่องนะครับเสียงมาแล้วค่ะ บิ๊กเต่ารองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนำทีมตำรวจปปป นะครับจับขบวนการทุจริตยาโรงพยาบาลชื่อดังรวบผู้ต้องหาหลายคนตรวจค้นหลายจุดอันนี้ครับดูมันทุจริตแม้กระทั่งยาอะไรต่างๆนะฮะ นะครับโรงพยาบาลต่างๆโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยนะอืมนะคนไข้ปลอมหมอจริงแต่ร่วมกันโกงจริงๆอ่า <coughs> นะครับนะเพราะฉะนั้นก็เรื่องการทุจริตมันมีทุกที่นะครับใครพบเห็นการทุจริตก็มาเล่าให้อาจารย์เดฟัง นะครับมีไหมมีเรื่องอะไรไหมยุคนี้นะครับนายจ้างก็โดนโกงเยอะต้องระวังนะขโมยข้อมูลขโมยเงิน เยอะแยะนะครับพี่น้องประชาชนต้องระมัดระวังเพราะตอนนี้ พี่น้องประชาชนต้องระมัดระวังเพราะตอนนี้ เนี่ยเศรษฐกิจมันแย่คนก็ คิดชั่วคิดอะไรกันเยอะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ นะฮะอืมนะครับ บัตรประชาชนเป็นที่อยู่บ้านจริงพอไปต่อใบขับขี่ใบขับขี่เป็นที่อยู่ทะเบียนบ้านกลางใช้ได้ไหม ก็ไปแก้ไขถ้าไม่มีอะไร นะครับมันใช้ได้เหมือนกันเพราะ นะครับในเมื่อบัตรมันออกมาโดยชอบด้วยกฎหมายนะฮะแต่ทะเบียนบ้านกลางมันจะมีปัญหานะ เวลาเขาส่งหมายส่งอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่ได้รับ นะพอไม่ได้รับปุ๊บมันจะโดนออกหมายจับผมเคยสมัยอัจฉริยะ อัจฉริยะไปแจ้งความผมที่พระประแดง นะครับไปแจ้งไปแจ้งความที่พระประแดง นะครับนะเออ นะฮะว่าผมหมิ่นประมาทก็ปรากฏเขาส่ง <coughs> ส่งหมายศาลไปอีกที่หนึ่ง แฟลตผมเนี่ยซื้อไว้นานแล้วสามสี่สิบปีแล้ว แล้วก็ไม่มีใครได้รับหมาย นะตำรวจพระประแดงก็ไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับผมก็โดนศาลออกหมายจับไปรู้สึกจะสองคดีเป็นข่าวดังเลยนะออกหมายจับทนายเดชาอะไรเงี้ยนะ อันนี้อันนี้ก็เรียนให้ทราบว่า นะครับเรียนให้ทราบว่านะเราควรจะมีที่อยู่ให้เป็นที่เป็นทาง นะที่อยู่ นะครับให้มันเป็นที่เป็นทางเข้าใจไหมฮะ <coughs> ถ้าที่อยู่ไม่เป็นที่เป็นทางเนี่ยมันก็ นะครับอาจจะโดนออกหมายจับได้ นะครับนะอันนี้ก็ก็ฝากให้พี่น้องประชาชนได้นะนะที่อยู่เรา ต้องตรงกันนะที่เราพักอาศัย อืม นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นที่อยู่ ที่เราพักอาศัยกับที่อยู่ตามทะเบียนบ้านควรตรงกันโดยเฉพาะถ้าท่านมีคดีความเนี่ย อ่าอ่าท่านควรจะให้มันมันตรงกัน นะครับนะที่เนี่ยอันนี้เป็นความรู้นะ นะครับเป็นความรู้ว่าถ้าท่านเป็นคนมีคดีความมีทำธุรกิจมีอาจจะมีกรณีพิพาทเนี่ยที่พักอาศัยกับทะเบียนบ้านควรจะเป็นที่เดียวกันถ้าอยู่คนละที่มันจะดูไม่ดีแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยถึงเวลาเขาส่งหมายไปท่านไม่ได้รับท่านก็โดนออกหมายจับ นะนั่งกำลังขึ้นเครื่องบินก็โดนออกหมายจับอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็ฝากฝากไว้อันนี้เป็นความรู้นะ เป็นเป็นข้อกฎหมายใกล้ๆบ้านนะใครมีอะไรก็ถามมานะจ๊ะ เออนะครับอืม เออตอนนี้ทนายชื่อดังเยอะ <coughs> นะพร้อมออกรายการก็เยอะอืมนะครับ นะไม่ว่าจะออกแล้วคนจะด่าหรือคนจะชอบ นี่ก็ บรรจงก็บอกว่า ทนายบรรจงทนายชื่อดังนะครับพร้อมออกรายการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่หลบไม่หนี นะครับนะครับเดี๋ยวนี้ใครก็อยากออกรายการครับโดยเฉพาะรายการโหนกระแสออกแล้วมันดัง นะครับนะครับมันดังดังแล้วก็เป็นที่รู้จักชอบ นะครับอย่างทนายของภูเก็ตเขาก็อยากออกรายการเขาก็ดัง ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะใครจะด่าก็ด่าไปเขาไม่สนใจ โนสนโนแคร์เขาก็ดังแล้วนะครับ นะครับแล้วเขาก็มีเครือข่ายมีอะไรของเขาเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร ใครจะด่าจะชังเขาก็ไม่สนใจเขาดังไปแล้ว ใครอยากดังก็มาออกโหนกระแสใช่ครับทุนจีนลุกไทยหนักต่อไปเราจะมีพื้นที่สำหรับหากินไหม อ๋อลำบาก ลำบากนะครับได้ความรู้ติดตามครับนะครับ นะครับนะนะฮะ เดี๋ยวดูนะครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับที่น่าสนใจนะอืม มีอะไรบ้างครับอะไรที่น่าสนใจนะนะครับ นะครับลดดอกเบี้ยเร็วนะครับนะนะครับแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับตอนนี้ธนาคารก็เริ่มลดดอกเบี้ยแล้วแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับ นะช่วยอะไรไม่ได้เพราะอะไรไหมเพราะว่า มันไม่มีเงินลดดอกเบี้ยยังไงก็แบงก์ก็ไม่ให้กู้ นะครับแบงก์ก็ไม่ให้กู้เพราะอะไร เพราะว่ามันมีความเสี่ยงเขาจะให้ใครกู้จะปล่อยสินเชื่อเดี๋ยวนี้ก็ต้องมั่นใจว่าเป็นลูกหนี้ชั้นดี นะลูกหนี้กี้กี้ลูกหนี้ลูกกระจอกเขาก็ไม่ไม่ปล่อยสินเชื่อ นะครับร้อยคนกู้เงินผ่านแค่ยี่สิบห้าคนอันนี้คือความจริงรัฐบาลควรบอกประชาควรควรบอกพี่น้องประชาชนว่าตอนนี้มันลำบาก นะครับแล้วทุกวันนี้คนก็ไม่มีเงินใช้หนี้ส่วนใหญ่ นะตั้งเท่าไหร่สิบหกล้านล้านบัญชีสิบหกล้านบัญชีหรือไง แก้ไม่ได้หรอกครับมันต้องแก้เศรษฐกิจครับ ซื้อหนี้ซื้ออะไรแก้ไม่ได้หรอกครับซื้อหนี้ก็แค่เปลี่ยนตัวเจ้าหนี้ครับลูกหนี้ก็ยังเป็นหนี้เหมือนเดิมครับเปลี่ยนตัวเจ้าหนี้จากเอกชนมาเป็นรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ปัญหาหนี้ได้นะครับรัฐบาลต้องทำให้เศรษฐกิจดีครับ ตอนนี้รัฐบาลเพื่อไทยก็ยังไม่มีปัญญาครับ นะครับนะยังไม่มีปัญญาแก้หนี้ครับ อืมยังไม่มีปัญญาครับข้าวของแพงครับไม่มีปัญญาครับอันนี้เรื่องจริงนะฮะ นะนะครับต้องเร่งครับ อืมอืม มีอะไรบ้างครับ อืม ทองแพงใช่ว่าจะดีกระทบถึงร้านขายทองในไทย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นร้านขนาดเล็กถ้าเน้นขายแต่รูปพรรณก็จะไปไม่รอดเห็นนะทุกสิ่งทุกอย่างแย่หมดครับ นะครับวิกฤตการณ์ค่าเงินประเทศอินโดนีเซียถล่มเทขายเงินรูเปียอินโด นะครับดิ่งเหวต่ำสุดตั้งแต่วิกฤตการเศรษฐกิจต้มยำกุ้งในรอบยี่สิบห้าปี เห็นนะเนี่ยแย่ไปหมดนะเดี๋ยวเมืองไทยก็ลำบาก นะครับพี่น้องประชาชนก็ต้องระวังนะฮะอืม นะครับต้องระวังนะครับอืมปัญหาใหญ่นะฮะ โอ้โหเรื่องเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ สรรพากรก็เตือนนะครับ นะครับใครที่เป็นผู้ประกอบการไลฟ์สดทั้งหลายนะครับอย่าลืมยื่นแบบเสียภาษีนะครับ ยื่นแบบเสียภาษีด้วยแล้วก็เสียภาษีนะครับ นะครับผมในฐานะคนเสียภาษีก็อยากจะเรียนเชิญพี่น้องประชาชนยื่นแบบเสียภาษีแล้วก็เสียภาษีไม่ให้ถูกต้อง <coughs> ถ้าเบี้ยวปุ๊บเนี่ยมีทั้งโทษจำคุกโทษปรับ นะประมาณสี่เท่านะ นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมยื่นแบบเสียภาษี นะครับยื่นแบบนะครับและเสียภาษีให้ถูกต้องนะครับอย่าไปหลบไปเลี่ยงนะโดนภาษีย้อนหลังนะ นะครับก็ฝากไว้นะครับ ตกงานค่าตกงานก็ไม่มีเงินใช้หนี้นะครับลำบากต้องหางานทำใหม่ นะต้องสู้กันต่อไปนะเมื่อก่อนข้าวจานละยี่สิบห้าบาท เดี๋ยวนี้แพงจังหกสิบบาท เนี่ยเนี่ยก็กำลังจะเลิกกิจการเนี่ยนะมันแย่ไปหมดอะนะครับจะเลิกกิจการก็ต้องดูเรื่องหนี้เรื่องสินด้วยจะทำยังไงกันนะ นะครับอ่านะฮะ นะครับนะนะนายก หลบเลี่ยงภาษีหรือเปล่าคะอ่าตอนนี้ก็เขาตั้งคำถามว่านายก รวยล้นฟ้าแต่หลบเลี่ยงภาษีหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปไปตรวจสอบกันต่อไป นะก็เป็นเพียงข้อกล่าวหาของฝ่ายค้าน นะครับซึ่งนายกก็บอกไม่ดิฉันเสียภาษีเยอะ ก็ก็นายกมีรายรายได้เยอะก็ต้องเสียภาษีเยอะก็ถูกต้องแล้วแต่นายกต้องเสียภาษีให้ครบถ้วน ถ้านายกซุกหุ้นหรือหรือเสียภาษีไม่ครบถ้วน ก็ไม่ควรเป็นนายกนะฮะนะแต่ว่า ทุกวันนี้มันเป็นเพียงข้อข้อกล่าวหาก็ต้องให้โอกาสนายกชี้แจง นะครับก็คงจะต้องไปร้องกันที่กรมสรรพากรไปปปชกันต่อนะ รายได้สามแสนต่อปีไม่ยื่นภาษีได้ไหมคะเอ่ออันนี้ผมว่ามันต้องยื่นนะ ผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องภาษีนะลองเข้าไปใน Google นะนะครับนะรายได้สามแสนเนี่ยนะส่วนบุคคลเนี่ยต้องเสียนะนะครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับ เอ่อนะครับนะต้องเสียครับเอ่อต้องเสียนะอืม รายได้ขั้นต่ำที่ต้องเสียภาษีนะครับ นะครับก็ นะไม่เกินแสนห้าไม่ต้องเสียภาษี ถ้าสามถ้า ถ้าสามแสนเสียห้าเปอร์เซ็นต์ครับนะครับสามแสนเสียห้าเปอร์เซ็นต์นะถ้าเกินสามแสนสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะถ้าไม่เกินเจ็ดแสนห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเข้าใจนะ อันนี้ก็ถามมาก็ตอบไปนะครับรายได้สุทธินะหักค่าใช้จ่ายค่าลดหย่อนแล้วนะครับอืมนะครับมีอะไรที่ดูแล้วมีประโยชน์อาจารย์เดก็หามาให้นะผมไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะ อ่าอืม นะครับ สรรพากรแจงนายกอิงออกตั๋ว พี เอ็น ซื้อขายหุ้น สี่พันสี่ร้อย ล้าน สี่จุดสี่ พันล้านไม่ถือว่าเลี่ยงภาษีก็ว่ากันไปนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับท่านอธิบดี นะครับเปิดเผยถึงกรณีนายวิโรจน์นะครับอภิปราย เรื่องภาษีการรับให้ จากกรณีที่นายกรับโอนหุ้นจากญาติพี่น้องในรูปแบบสัญญาซื้อขายตั๋วมูลค่า สี่พันสี่ร้อย ล้าน การทำธุรกรรมโดยออกตั๋ว พี เอ็น จะเปรียบเหมือนสัญญาเงินกู้เอ่อเขาว่าอย่างนั้นนะเอ่อเปรียบเหมือนสัญญาเงินกู้สัญญาเงินกู้มันต้องมีการส่งมอบเงินนะ ตั๋วตั๋ว พี เอ็น เนี่ย เป็นลักษณะสัญญาว่าจะชำระหนี้ นะครับสามารถสลักสลังโอนได้ ในกรณีซื้อขายหุ้นนอกตลาดหลักทรัพย์ผู้ขายมีหน้าที่เสียภาษี ถ้าซื้อขายหุ้นนอกตลาดหลักทรัพย์ผู้ขายมีหน้าที่เสียภาษีซึ่งภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาใช้เกณฑ์เงินสดหมายถึงถ้าผู้ซื้อได้มีการออกตั๋ว พี เอ็น เพื่อเป็นสัญญาว่าจะชำระ ค่าหุ้นเต็มจำนวนและการเสียภาษีจะเกิดขึ้นเมื่อมีการชำระตั๋วด้วยเงินสด ก็คือพูดง่าย พอจ่ายเป็นตั๋วแล้วไม่มีกำหนดระยะเวลาชำระหนี้ไม่มีดอกเบี้ยก็เลยไม่รู้ว่า จะถึงกำหนดชำระเงินสดเมื่อไหร่ นะครับอืมนะครับนะก็เลยไม่มีรายได้เป็นเกณฑ์เงินสดก็เลยไม่ต้องเสียภาษี ซึ่งตามที่นางสาวแพทองธารได้ระบุว่าปีหกเก้า นะครับจะมีการชำระเงินนะครับก็คือปีหน้าผู้ขายหุ้นก็ต้องชำระภาษีโดยถือเป็นเงินได้ของปีหกเก้าซึ่งจะต้องยื่นแบบปีเจ็ดสิบ ในประเภทเงิน เงินได้เกินกว่าที่ลงทุน Capital Gain เงินได้ เกินกว่าที่ลงทุนผู้ขายหุ้นให้แก่นายกมีเงินได้ประเภทนี้ก็ยื่นแบบและชำระภาษีตามขั้นตอน นะครับนี่เขาอธิบายนะอืมส่วนเรื่องการ